สวัสดีครับ ผมเต้ ซี้ปึ๊กนะครับผม ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2564 หรือ ค.ศ. 2021 นะครับผม ผมเต้ ซี้ปึ๊กก็ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะครับ ใดๆ ที่ท่านทั้งหลายนับถือนะครับผม ขอจงอำนวยอวยพรให้ท่านทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือช่อง YouTube นะครับผม ขอให้มีความสุข มีความมั่งคั่ง ไร้โรค ไร้ทุกข์ ไร้ภัยใดๆ ทั้งสิ้นนะครับผม ขอให้มีความสุขกันตลอดไป ไม่เฉพาะปีหน้านะครับผม ขอให้มีความสุขกันตลอดไปยาวๆ เลยนะครับ ไร้ทุกข์ ไร้โศก ไร้โรค ไร้ภัยนะครับผม และก็ต้องขอฝากผลงานในปีหน้า ผมก็จะผลิตงานของตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ที่ติดตามแฟนเพจ ช่อง YouTube ของผมจริงๆ ครับ ถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆ ที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านครับผม ขอบพระคุณครับ